นี่ เย้ย ข้างบนโลหนึ่งตัวออกเทนมั้งไม่ก็เวท สาม เกมพี่มาจากฝั่งชานชาลา
โอ้เยอะจัด
เยอะมากเยอะมาก
หลังโมหลังโม ล้มละ
อย่างวะ
ตรงนู้น
คืออะไร
ก่อแตก เบียดเจ็บนะ ตัวนี้ก็เจ็บเหมือนกัน
เอ้า
ตัวนี้เจ็บมากเลย
ไม่เจอใครเลยเนี่ย รีโหลด
บ้านข้างหลังมาคนหนึ่ง140อีกคนหนึ่งก่อนจะแตกข้างบนเอ้า ข้างล่างก่อนน่าจะแตก
ข้ามหลังไปให้นะ
เหรอฮะ ชุบเพื่อนว่ะ
แอร์ไตนะ ดีนะ27บล็อกได้เฉยเลยนะ ใครโดนเหยียดยิงไอ้เหี้ยหน้าแหก ปืนอื่นที่ไม่ใช่ปืนนี้ไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยเหี้ย ไม่3จุดขึ้นไม่หยุดเลย
ลงมาใช่ไหม ก็สั่น
เวท 111นะ
ไม่ใช่อย่าขึ้นอ่ะตัวเวทอ่ะมันเจ็บ
ได้
60โม
เวทเลือด สวย ไปเวท
เสียงปืนแล้วมันดังปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
สวย
ตัดได้ เจ็บ คนอยู่ชั้น3นะระวัง
อ่าฮะ
อ่า โอ้ยสัตว์ต่อหน้าต่อตา ยังบ่นก็ไม่ใช่ตัวเดียวนะใช่ปะวะ
บันไดชัวร์ มันก็เดินแบบมาให้ลูกง่าย
เฮีย อะไรวะ
โดนลักตาคนหนึ่ง
ชาร์จเอเนจีตัว เนี้ยสามตัวเลย
ก่อแตกอีกคนหนึ่ง
ซ้ำกูอยู่ตัว
โอ้ยเหี้ยหลัง
หลัง
เป็น
เหลืออีกหนึ่ง เวทเกาะม่วง
33
เฮ้ยมีที่ใหม่มาอีกแล้วมีออก
44
ดาว
เทนมา ออกเทนออกเทน
2 เมตร มาเลยครับน้อง ตามปะ
ตาม
โอ้โหจัดเต็มจัดไอ้จัด ฝักเผาตัวนี้ไว้อยู่เอาเลยเอาเลย
โอเคโอเค
ไม่ให้ออกเว้ยไม่ให้ออกเว้ยไม่ให้ออกเว้ยประตูเนี่ยประตูจะปิดแล้ว
ข้างล่างก่อแตกสอง เดี๋ยวต้องปั๊มนะ เดี๋ยวขึ้นไป
โล2ตัว
โอเคโอเค
ออกเทนมากเลย
เดี๋ยวต้องปั๊มล้มไปตัวหนึ่งละ ชั้นหนึ่ง ชั้นสองชั้นสอง150สวย
มันมึงเท่อะ มันมึงเท่อะ
เท่จังอะครับ
ดูเหมือนกันอันนี้
เออ
7 2020 สวยไหม
อยากปลาอยากปลาเอื้อ How to play crypto
เดี๋ยวเพิ่งนะเพิ่งนะขอตาม
อ่า ข้างล่างซาก
ล่างคือชั้นหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
มีคน
โล ผ่าน เดี๋ยวมึงคนละบ้าง1 เมตร ประตูปะ
ประตู101